ต้องหาความพร้อมเจ้าของนำ สิเฮ็ดอะ ความพร้อมมันก็มีหลายอย่าง หนึ่ง ความรู้ สอง พื้นที่ สาม เงินทองนำ
ครับผม
ปัจจัย มันเป็นปัจจัย มันก็สิได้ เฮ็ดหยังก็ซ่าง แต่ว่าต้องมีความรู้
ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับบ่าวนองในช่องกบปลาพารวยนะครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกหนึ่งแปลงครับผม เพราะว่าพ่อเพิ่นจะปลูกบักสีดา หรือว่าฝรั่งนะครับพี่น้องเนาะ พิกัดแปลงนี้ก็อยู่บ้านหนององนะครับเด้อ ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวนองก็จะพาพี่น้องมาหาเจ้าของแปลงเพิ่นนี่ครับ พ่อครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับผม พ่อชื่อพ่อหยังนอ
ชื่อนายสวลิต ผสมวงศ์
ครับผม โซนทางพุ้นบานซะมางามกว่าบานพ่อ
อันนี้เป็นอีกพันธุ์หนึ่งครับ
บ่
มันเป็นพันธุ์ที่ว่าต้องการน้ำ
โอ้
ผมว่าเอาไปปลูกหม่องต่ำๆก็ได้ แต่ว่าผมเพิ่นย้านน้ำท่วมมันตาย
ครับ
มันเป็นราคาสูง
โอ้ ม่วนนี่คือประมาณ
อันนี้อยู่ประมาณ 100 ต้นคือกันครับ
โอ้ แต่ว่าใบเพิ่นนี่ก็แตกต่างหมู่เนาะ
นี่เห็นบ่นี่
ครับ
มันสิเหี่ยวเซาถ้าน้ำบ่ถึงมัน
โอ้ โอ้ ขนาดหน้าฝนนี่ก็ยังน้ำบ่ถึงเลย
เออ นี่ๆๆ มันสิเหี่ยว ถ้าแดดจัดๆแล้วสิเหี่ยว
ครับ
ถ้าเฮาบ่ เนี่ย
แต่ว่าเป็นพันธุ์พิเศษเลย อยู่ในสวนเฮา
อันนี้พันธุ์ไอ้หงเป่าสือ
โอ้
พันธุ์ไส้แดง
โอ้ นี่คือพันธุ์ไส้แดงเลย
ผมซื้อกิ่งตุ้มตอนมา ตุ้มละ 40 บาท
ครับ ขนาดตุ้มตอน
รวมส่งแล้วก็สิอยู่ประมาณ 60 บาทหรือ 70 บาท เพราะว่าค่าส่งมันอยู่ 200 หรือเท่าไหร่ บวกเงินปลายทางนำแน่
ครับ โอ้ ฝรั่งเฮานี่ก็มักแดดอ่อนแดดแฮงคือกัน
ครับ มักน้ำ มักกิมจูบ่มักน้ำหลาย แต่ว่าก็ทนได้แต่ว่าอันนี้คันขาดน้ำบ่ได้นะ
ครับ โอ้ เพิ่นนี่มักน้ำแฮง
มักนี่นะ มักน้ำ
ครับ
ขนาดว่าซุ่มๆก็ยังเหี่ยวๆอยู่
ครับ ก่อนเฮาสิปลูกบักสีดาจั่งซี้ เฮาต้องวางแผนไว้ก่อน
วางแผนนะครับ
ครับ
วางแผน
บ่แม่นว่าอยากปลูกปลูกเลย
บ่ครับ
<laughs> ต้องนอนวางแผนโดนเติบแล้วเนาะพ่อเนาะ
เฮาต้องเบิ่งระบบน้ำเฮาสิเดินแนวใด ครับ ถ้าเฮาปลูกหลาย บ่แม่นลากสายยางหุด ลากสายยางหุด ครับ เฮ็ดบ่ได้
เอาพ่อ บาดผมขอถามแหน่ ก่อนเฮาสิตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านนี่ แล้วมาเฮ็ดฝรั่งเฮานี่ ตัดสินใจจักปีพ่อก่อนกลับมา
โอ้ มันอยู่ 5-6 ปีพุ้นเด้
พ่อ เฮาเบิ่งแล้วเบิ่งอีกอยู่นี่
เฮาก็ศึกษาได้หลายอย่างเนาะ พืชเศรษฐกิจ
ครับ
สัตว์เศรษฐกิจ
เอาทุกอย่างแล้ว
เฮาก็เบิ่งศึกษามาเรื่อยๆ หาความรู้
เฮาก็ต้องเข้าไปศึกษาเบิ่ง
ไปศึกษา
หลายๆช่อง
ครับ
ครับ บาดนี้ตั้งแต่เฮาปลูกมานี่ ฝรั่งของเฮานี่ เกิดการยุบโตลงบ่ ตายบ่จักต้นพ่อ
ตายก็มีเด้ครับ โอ้ เรื่องตายก็มี
บ่แม่นว่าสิปลูกแล้วติดทุกต้น
บ่ ครับ มันก็มีปัญหาหนึ่ง
ครับ
ฮากบ่เดิน
โอ้ มีคือกัน
สอง แฉะแน่ แฉะหลายก็ตาย
บ่ได้อีก
เออ ช่วงผมทำอยู่นั่น แฉะหลายมันก็ตาย
ข้างหลังนั่นเป็นป่าบักน้อยนาเบิดบ่พ่อ
เออ ผมปลูกแตงไทยใส่ แต่ว่ามันบ่เกิด ก็เลยรอให้แตงวาย มันสิมีแตงอยู่หน่อยๆ หน่อยๆ
โอ้ ป่ากล้วยพ่อนี่กำลังเริ่มเขียวแล้วตัวพ่อ เออ กำลังงามแล้วตัวเนาะ
กำลังใส่ปุ๋ย
เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
มันแห้ง มันแล้ง
มันแล้งแฮงหลาย
มันแล้งแฮง ผมบ่ได้หด เพราะว่ามันเฮ็ดบ่ทัน
โอ้ ครับพี่น้องครับ ป่าข้างหลังนี่เป็นป่าบักเขียบหรือว่าป่าบักน้อยนานะครับเด้อ ตรงนี้ข้างๆ พ่อก็จะเฮ็ดเป็น ตัวนี้ก็คือเป็น
โซน <laughs> โซนกล้วย กล้วยไว้จะปลูกไว้จะกิน
ครับ มีสามโซน สี่โซน
ครับ โอ้ย อันนั้น
คนจังได๋จะมาขยันแฮงแท้
โอ้ บ่ได้ขยันครับ บ่ได้ขยัน เฮ็ดไปตาม เฮ็ดไปตาม โอ้ ตามแรง
ผมว่าสุดยอดแล้วครับนี่ เบิ่งครับพี่น้องครับ ต่อไปนี่เนี่ยครับ หม่องนี้เนี่ยเป็นป่าบักสีดาของพ่อนี่ก็สิสุดยอดเลยเด้อ เดี๋ยวบ่าวนองยังจะพาพี่น้องมาเลาะชมเบิ่งอีก เพราะว่าเฮ็ดหยังทุกอย่างก็ต้องมีอุปสรรคและก็ปัญหาเนาะพ่อเนาะ
ครับผม คือต้นกล้วยนี่ กอหนึ่งนี่ปลูกสามต้นใช่ไหม
โอ้ เป็นหยังพ่อเฮาจังปลูกสามต้น
สองสามต้นนี่มันสิออกพร้อมๆ กันเลยเด้ โอ้ ไล่กันเลยเด้
ครับ
มันยามเฮาใส่ ให้ว่าถ้าแล่นระบบน้ำมันก็ต่อจากพู้นแล่นระบบน้ำมานี่เลย
ครับ
ผมนี่ใส่ระบบน้ำหยด
หดทีเดียวได้สามต้นเลย
หดทีเดียวได้สามต้นเลย แล่น ครับ ยาวไปเลย
เวลาออกปีก็ได้ 3 ปีเลย
ได้ 3 ปีเลย
เครือเลย
รุ่นลูก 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 มันก็สิเป็นรุ่นของมัน
มันก็สิหมุน หมุนให้เฮา
หมุนของมัน
สามกอ สามกออยู่นี่
แม่น
โอ้ นี่ครับพี่น้องครับ ของพ่อเพิ่นเฮ็ดสุดยอดอีหลี
ทุกอย่าง เด้อพี่น้องเด้อ คือศึกษามา
ทุกอย่างต้องเบิ่ง
เบิ่ง
แล้วก็ศึกษาเบิ่งก่อนสิตัดสินใจมาเฮ็ด
ค่อยๆ อันนี้เฮามาทดลองเฮ็ดว่า
พ่อครับ บาดนี้เฮาเฮ็ดมาปลูกมาได้ประมาณนี้ พ่อว่าจั่งใด ความรู้สึกของพ่อบาดภูมิใจบ่
ก็ภูมิใจอยู่ แต่ว่ามันก็ยังมีกังวลอยู่
ครับ
เพราะว่าเฮาบ่เคย เฮาบ่ฮู้
เฮาต้องศึกษาไปเรื่อยๆ ก่อน
แม่น เฮาเฮ็ดไปตามที่ว่าเฮาฮู้
คือเฮา
เฮาเฮ็ดตามที่เฮาศึกษามา
ครับ คือเฮาอยากเฮ็ดอยากปลูก
เออ ศึกษามา เฮาว่าจั่งซี้ เพิ่นเฮ็ดจั่งซี้ เฮาก็เฮ็ดตามเพิ่นนำนะ
ถือว่าเฮาเฮ็ดมาได้ขนาดนี้ ในภาย 3 เดือนนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
สิว่าสุดยอดแล้วก็ <laughs> มันก็บ่แม่นดอก
บ่พ่อ
บ่แม่น
ยังบ่ทันพอสุดยอดอยู่
ยัง เพราะว่าเฮาบ่ฮู้ว่า 3 เดือนนี่ ต้นส่ำนี่มันได้มาตรฐานเพิ่นบ่ หยังบ่ เฮาก็บ่ฮู้จักเนาะ
แต่ว่าความรู้สึกของเฮานี่ก็สุดยอดแล้วล่ะ <laughs> เฮาปลูกได้ขนาดนี้
ผมก็ว่าผมบ่ทันอันนี้ดอก
บ่พ่อ บ่ทันการันตี
บ่ได้การันตี ครับ เพราะว่าผมก็บ่มีความรู้หยัง
โอ้ ตรงนี้คือเฮาเข้าไปศึกษาเบิ่ง
ครับผม
เลย โอ้ ผมว่าปลูกติดนี่เนี่ยก็บัดสุดยอดแล้วเด้พ่อ
<laughs> อันนี้หงเป่าสือนี่ปลูกง่ายเลยครับ
บ่พ่อ
เออ โอ้ ปลูกง่าย
ครับผม บ่าวนองพาพี่น้องมาเบิ่งรอบที่สองของพ่อเพิ่นปลูกมา เบิ่งเด้อครับเด้อ
ดูหั่น
โอ้
รอบสามอยู่พี้
ครับ เฮาใส่สามรอบแล้ว
ครับ นี่ปลายยอดพี้เด้
โอ้ พ่อ คราวเดียวก็สิเพียงแอวเฮาเด้พ่อ เพียงเอิก เบิ่งครับพี่น้อง ครับ เพียงเอิกบ่าวนองเด้อครับเด้อ 3 เดือน
ต้นพันธุ์มันมาใหญ่
อ๋อ ต้นพันธุ์มาใหญ่มันก็ ครับ ใหญ่ไว
ใหญ่ไว
ครับผม นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองพาพี่น้องมาชมเทื่อที่สองของพ่อเพิ่น เริ่มตั้งแต่ปลูก ซั่วสิเป็นยอดแล้วก็ได้ขนาดนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
3 เดือน เดี๋ยวจั่งจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง คือตอนออกยอด พ่อห่อถุงเนาะ
ครับผม
เฮาจะกลับมาเบิ่งอีกอยู่ประมาณจัก 7 เดือน
เออ
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นับไปจากนี้ก็อีกอยู่ประมาณอีกจัก 3 เดือนบ่พ่อ
ครับ
เนาะ นี่ก็คือ 3 เดือน 6 เดือน เฮามาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ นับไปอีกนี่ จากนี้อีก 3 เดือน เฮาจะพาพี่น้องมาเบิ่งอีกทีหนึ่ง
ครับ
ว่าพ่อเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด
คือจั่งซี้ ว่าเบิ่งติ คันมันมีลูกมาเลย
โอ้ เพิ่นออกแล้วตัวพ่อ อ๋อ ต้องเด็ดทิ้ง
เฮาเด็ดทิ้งตลอด เฮาบ่ปล่อย
เฮาเอาไว้บ่ได้บ่พ่อ
ไว้บ่ได้ ต้นยังน้อยครับ
นี่ดิพ่อ หน่วย โอ้ ถึงออกดอกก็จริง เฮาหักเอาไว้บ่ได้
บ่ไว้บ่ได้ครับ
ต้องให้เพิ่น
กิ่งใหญ่ๆ ต้นใหญ่ๆ ก่อนครับ
ครบเดือนก่อน
ให้มันครบเดือน
เพิ่นอยากออกให้เฮาแล้ว
หงเป่าสือนี่ ผมศึกษาเบิ่งเขาว่า ผมเอาไว้เป็นปี เกือบๆ ปีพุ้นเด้ ค่อยสิปล่อยลูก
ค่อยสิได้ลูกใหญ่ต้นใหญ่
แม่น
สมบูรณ์
ครับ
ถ้าเอาจั่งซี้ต้น
ตายก่อน
ได้หน่วยแต่ว่าต้นบ่ได้
ต้นบ่ได้
โอ้ นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่าเห็นดอกแล้วดีใจ บ่แม่นเด้อพี่น้อง บ่แม่น ต้องเอาออก
ครับ
เนาะ นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวน้องพาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้ว พ่อครับ บาดนี้หาพี่น้องสนใจ อยากมาเบิ่งพันธุ์ฝรั่งของพ่อ หรือว่าอยากมาศึกษาอยู่ในสวนพ่อนี่มาได้บ่
มาได้ มาได้ มาเลย
ครับผม หรือว่าอีกช่องทางหนึ่ง เพิ่นมาบ่ได้ อยากโทรถามว่าปลูกจั่งใด เฮ็ดจั่งใด พ่อมีเบอร์โทรบ่ครับ
มีอยู่เบอร์โทร แต่ว่าความรู้พ่อก็บ่หลายคือกันนั่นล่ะ
ครับผม เฮาแลกเปลี่ยนความคิดกันนะพ่อ
เออ ความคิดกันได้
เบอร์พ่อเบอร์หยังน้อ
084 294 8273
ครับผม อยู่บ้านหนอง
บ้านหนองโอ่ง
หนองโอ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับผม ครับ
ครับผม หาผู้ใดอยากมาเล่นก็มาเลยเด้อพี่น้องเด้อ นี่เส้นทาง
ไปมาสะดวกครับ ทางผ่าน
พระใหญ่
ครับ
บ้าน
บ้าน
บ้านเผิ้ง โนนเผิ้งเนาะ
มาแวะบ้านเผิ้งก็ได้ครับ
ครับ หรือว่าอยากมาทางบ้านหนองบัว หนองโอ่ง
เออ หนองโอ่ง หนองบัวก็ได้
มาบ่ถืกโทรหาพ่อก็ได้
ครับผม
เนาะพ่อเนาะ
ครับ
นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวน้องพาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้ว พ่อครับ บาดนี้สุดท้ายนี่พ่อสิมีหยังอยากจะฝากบ่ ผู้กำลังอยากจะเฮ็ดเกษตรคือพ่อนี่
ต้องหาความพร้อมเจ้าของนำ สิเฮ็ดอะ ความพร้อมมันก็มีหลายอย่าง หนึ่ง ความรู้ สอง พื้นที่ สาม อิหยังนะ เงินทองนำ
ครับผม
ปัจจัย มันเป็นปัจจัย มันก็สิได้ เฮ็ดหยังก็ซ่าง แต่ว่าต้องมีความรู้
ครับ
ครับ ผมว่าคือสิประสบความสำเร็จอยู่ ถ้ามีความรู้นะ
ครับผม
ครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้ว ก็ได้ความรู้หลายๆ อย่างไปฝากไปต้อนพี่น้องนะครับเนาะ ก็ขอบคุณพ่อหลายๆ ครับที่ให้ชมสวน ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม ครับ ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ